สวัสดีครับวันนี้เราพามาเที่ยวที่พระนครคีรี อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าที่เรียกง่ายๆว่าก็คือเขาวัง ช่วงนี้มีงานพระนครคีรีวันที่มาวันนี้คือวันที่ 20 มีนาคม 2567 เวลาช่วงบ่าย แต่วันนี้ อากาศดี มากเลยเพราะว่า ฝนตกครับ พายุฤดูร้อน มาช่วงนี้ก็ดีครับลิงไม่ค่อยมี บรรยากาศดีๆครับ ปกติจะร้อนมากเลย ตรงนี้มี บ่อปลา ช่วงนี้ก็คนน้อยหน่อยนะครับเพราะว่า เรามาช่วงกลางวันถ้าจะมา คนเยอะ ก็เรามาช่วงเย็นๆนะครับช่วงจัดงาน ส่วน ถ้าไม่จัดงานก็ต้องมาช่วงเสาร์อาทิตย์ ตรงนี้ก็คือ ป้ายบอก ทาง จะมีป้าย ระวังลิงตลอด ช่วงนี้ดีนะครับเพราะว่าเรามาเที่ยวช่วง มีงานก็จะไม่มี ลิงเพราะว่า ทางเจ้าที่เขาก็ เอาลิงไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าไม่มีเลย พระนครคีรีนั้นก็ อยู่บนภูเขา ที่ไม่สูงมากนัก
หนึ่งครับ อ้วนมอง <laughs> พ่อดิ หนึ่งเริ่มยิ้มมองพ่อดิ มองคนอื่นทำไมอ่ะ
เทพารักษ์
ให้มองพ่อนี่ อ้วนอย่าไปซื้อ แล้วมันจะเอาบัง ลงได้ไหมเนี่ย
แล้วอย่างครับที่จะบอกก็คือว่าถ้ามากลางคืนนั้น จะมีการจุดพลุด้วยช่วง 21 นาฬิกา เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ
ตรงนี้ชัดดีหรอ หนูหลบทางเขาด้วยลูก
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวังนะครับ การจะมาที่นี่นั้นก็ต้อง สุภาพหน่อยนะครับ
ไม่ลิงไม่เอาอย่ายุ่งมัน เดินเฉยเดินเฉย อย่าไปจุดตรงเขาหัก เดินเฉยโทรศัพท์ปิดไป เดินไปดิ เดินเฉยไม่นั่นหรอก
เนี่ยเพิ่งเจอตัวแรกลิง
อ่านดิ
หมดเวลา จะปิดละใกล้ปิดละ
ก็ต้องระวังนะครับลิงที่นี่ หากถ้าเกิดว่าเราถือของหรือว่า ถือโทรศัพท์ก็อาจ จะแย่งได้ สำหรับบัตรราคาเข้านะครับก็ 20 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจ เดินขึ้นมานั่งเคเบิลคาร์หรือว่ารถรางไฟฟ้าก็ 60 รวมกันก็ 80 บาท <coughs> สำหรับเด็กนั้นก็ขึ้นฟรีครับ จำไม่ได้ว่าความสูงไม่เกินเท่าไหร่ แต่ว่าขึ้นฟรี วันนี้เราก็ถ่ายด้วย Samsung S23 Ultra ปกติการถ่ายวิดีโอผมก็จะใช้ 2 ยี่ห้อ iPhone ครับ แล้วก็ ถ้า Samsung ก็จะเป็นตัว S เนี่ยนะครับ ก็เดินไปเรื่อยครับ ก็จะมีเจดีย์ แล้วก็มีวังนะครับอยู่บนยอดเขา วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 มีนาคม 2567 หรือปี 2024 แนะนำให้มาเที่ยวช่วงมีงานเนี่ยครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีลิงค่อนข้างจะปลอดภัยกว่าครับ สำหรับงานก็มีวันที่ 14 ถึง 23 มีนาคม 2567 มีปีละครั้งครับ เป็นงานประจำปี แล้วก็งานกาชาดของจังหวัดเพชรบุรีไปด้วย ต้องยอมรับนะครับว่าทำมันเก่งมาก เพราะว่า พระนครคีรีเนี่ย ทำมาตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่ 4 แล้วนะครับ นั่นก็เหมือนกับว่าเป็นร้อยๆปีมาแล้ว วิวัฒนาการในการก่อสร้างนั้นก็คงจะไม่ เจริญเหมือนสมัยนี้นะครับ ก็คิดดูครับว่าสามารถนำอิฐนำปูน ขึ้นมาก่อสร้าง <coughs> แล้วก็เป็นโบราณสถานด้วยนะครับ มีทั้งวัดทั้งวัง ถือว่าเก่งครับ เพราะขนาดแค่ <laughs> เดินก็ ถือว่าเหนื่อยแล้วอะ <coughs> มาเที่ยวกันได้นะครับ ไม่ถึงกับ ลำบากมาก โดยส่วนตัว ผมก็ 45 แล้วครับ ก็ยังได้อยู่
รอลิงต่างดาว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเที่ยวที่ เจดีย์เขาใหญ่กันนะครับ <coughs> ระวังลิง นี่ครับ อ้าว ไม่ต้องรีบร้อนครับ ค่อยๆขึ้น ฝนจะตกแล้ว ที่ข้างหน้านี่ก็เป็นตัวเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ กลางคืนจะสวยงามครับเพราะว่ามี แสงสีนะครับ โอ้ข้างบนสวย นู่นนะครับเป็นพระราชวัง เดี๋ยวซูมให้ดู โอ้โห ฝนกำลังมาแล้วครับ ดำมืดมาเลย <coughs> ที่เราเห็นนี่ก็นี่แหละครับเป็น ตลาดตัวเมืองจังหวัดเพชรบุรี ส่วนข้างหน้าก็จะเป็น เหมือนวัดนะครับ <coughs> วัดบนเขาวัง เดี๋ยวซูมให้ดู